กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Redive วันนี้จะมาสอนวิธีการผ่าน dungeon Very Hard กันนะครับ โดยอย่างแรกเรามาดูตัวละครกันก่อนนะ ตัวละครที่จำเป็นนะครับผมอย่างแรกคือยุยครับผมยุยผมต้องเป็น rank 7นะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ควรใส่ของนะครับผม เพื่อความชัวร์นี่สัก 4 ชิ้นนะ แต่ความจริงใส่เต็มเลยก็ดีนะครับผมเพราะว่ายุยเนี่ยคือ ถ้าเกิด rank 2ดาวนะก็ควรจะต้องใส่ของเยอะๆนิดนึงเพราะว่าตัวยุยเนี่ยเขาไม่หนานะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแค่ rank 2นี่คือเรียกว่าเฉียดๆเลยนะ โอเคครับ ต่อมานะครับ ผมก็คือจิกะครับตัว heal นะเพราะว่าแน่นอนครับผม heal ยุย heal ตัวเดียวเนี่ยไม่พอนะครับผมเราต้องหาจิกะมาด้วยนะจิกะตัวแค่2ดาวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาละ เพราะว่าตัวจิกะเขาจะถึกกว่านะครับของยุยกว่ายุยนะครับอ่ะถัดมานะครับถัดไปทีหนึ่งยูคาริครับ ผิดผิดผิดนี่มันจิกะนะครับผมยูคาริครับผมที่ต้องเอายูคาริมานะเพราะว่ายูคาริมีความสามารถนะครับผมในด้านการกางโล่ป้องกันเวทนะดังนั้นเนี่ยบอสเขาตีเวทหนักนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราใช้ skill กางโล่ป้องกันเวทเนี่ยจะถือว่าช่วยให้ยุยเราไม่ตายนะเพราะว่าของผมนี่คือต้องรอดนี่คือต้องให้ ยูคาริกางโล่ป้องกันเวทนะแล้วก็ยุยที่เรียกว่าไม่ตายก็คางเหลืองนะส่วนของนะใส่ไปเท่าที่ใส่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวของยูคาริเนี่ยเขาจะค่อนข้างถึกอยู่แล้วนะของผมเนี่ยคืออัพยูคาริ3ดาวไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยความจริงตอนผ่านเนี่ยผมผ่านแค่ยูคาริ2ดาวเองนะครับ นี่คือสำคัญนะถัดมาอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือเมียโกะนะครับผมหรือผีพุดดิ้งของเรานะไม่มีเมียโกะสามารถใช้จุนแทนได้นะครับผมบอกโหพี่2ดาวไม่มีเอา3ดาวเลยหรือตัวสาเหตุที่เราต้องใช้ตัวเมียโกะนะก็คือเขามีความสามารถในการฮิวตัวเองได้นะแน่นอนต้องเป็น rank 7เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นไปได้ก็ใส่ของเต็มจะดี เพราะว่าเมียโกะต้องไปยืนแทงบอสนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะก็คือเป็นไปได้นะครับผมอยากให้เลือกมาทางชิซุรุมากกว่านะครับผมเพราะว่าเราต้องใช้ฮิล4นะก็คือตัวชิซุรุนะครับซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยเราสามารถยืมเพื่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีชิซุรุจริงๆใช้มาโฮแทนได้เช่นเดียวกันเพราะว่า ตัวมาโฮเนี่ยก็มี skill heal เหมือนกันนะชิซุรุที่เราต้องการก็คือเราต้องการ skill heal เดี่ยวนะครับผมมาคอย heal tank นะเพราะว่ามันจะมี3ตัวละครด้านหน้าโดนโจมตีก็จะมีตัวของ แท้งนะครับผม1คนแล้วก็ชิซุรุแล้วก็ยูคารินะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามี skill heal คอยช่วยสนับสนุนอีกทีนึงแท้งเราจะยิ่งอึดทนขึ้นนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมเลือกใช้ชิซุรุมากกว่ามาโฮนะเพราะว่าชิซุรุเนี่ยสามารถทำ damage ได้นะส่วนมาโฮจะได้ skill เกี่ยวกับการ buff นะครับผมขึ้นมานะเราจะได้ UB ในการ buff มานะครับแล้วก็ heal เดี่ยวนะแต่ว่า skill ตาบอดใช้กับบอสไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมาโฮมันก็เลยกลายเป็นว่าทำได้2อย่างเองนะซึ่งตรงข้ามกับชิซุรุที่สามารถทำ damage ได้ด้วย heal ได้ด้วยนะครับ โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้ปะไปเตรียมตัวกันเลยนะครับเข้าเลย dungeon นะครับ เอาละนี่คือบอสนะครับเรามาตีกันนะ แน่นอนครับก็ต้องมีการปรับทีมเรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อนนะก็จะต้องใช้นะครับผมยูคารินะครับ จิกะครับเมียโกะครับยุยครับและอีกตัวหนึ่งผมจึงใช้เพื่อนมานะครับผมขอเลือกใช้ตัวชิซุรุนะครับ มา ตกลงนะครับ โดยเว็บแรกผมจะขอไปช้าๆก่อนเพื่ออธิบายให้เข้าใจนะครับ
絶対に守ってあげる。みんなのお姉ちゃんだよ。行くわよ。
ไปช้าๆนะครับผมค่อยๆตีไปนะ ให้ดู wave แรกให้เป็นก่อนนะครับผมเดี๋ยว wave หน้าผมจะ speed ละ
守ってみせる。
พอเห็นว่าเมียโกะเลือดเสียพอสมควรแล้วก็อัดและเด้งขึ้นมานะครับเพราะว่าบอสมันก็อัดหนักอยู่ดีนะแล้วก็รีเวลผมก็ไม่สูงพอนะครับเพราะถ้าเกิดรีเวลสูงพอเนี่ยก็ถึงไหนถึงกันก็สภาคงผ่านกันสบายนะครับ
聖なる
ช่วงนี้แหละกลางโล่ได้ละนะ
舐めてやるな。あなたに力を。
เล็งนิดนึง นี่ครับผมที่เอามาก็คือที่เอาชิซุรุมาเนี่ยมันช่วยเขาช่วยทำ damage ได้ด้วยนะครับ
おやつの時間なの。
บอสน่าจะ ulti ได้ละ อย่าลืมดูเวลาด้วยนะครับผม บอส ulti มาแล้วปืดครับเราก็ฮิวสู้เลยครับ
大気の加護を。
เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับผม step นะ
私に任せて。みんなを癒して。
ปาอีกทีครับพุดดิ้งครับ โอเคประมาณนี้นะครับ
やるの。
นี่คือ step นะที่เหลือเราก็ดูตามความเหมาะสมนะครับ เมื่อกี้โดน ulti ไปแล้วก็กางโล่ไปเพราะบอสมันจะ ulti มาละ อย่าลืมดูเวลาด้วยครับ
みんなのお姉ちゃんだよ。これで。それ、セイクレットパニッシュ。あなたに力を。
บอสตีปืดใหม่ไหมครับผมเห็นไหมถ้าเกิดเราไม่มีกางโล่ของยูคาริเนี่ยถึงขั้นตายเลยนะ
プリンプリンプリン
นี่แน่พุดดิ้งเลยครับ
行くわよ。攻めていきましょう。守ってみせるのお姉ちゃんだよ。
บอสจันตีมาไหม3 2 1หมดเวลานะครับผมความจริงแกกดใช้แต่ผมดูเวลาใกล้หมดแล้วก็เลยไม่ใช้นะครับ wave แรกผ่านไปหมดเวลาอย่าไปซีเรียสเรากลับมาตีใหม่เพราะทีมเรายังไม่ตายนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาตีใหม่ได้เรื่อยๆ เข้ามาอีกทีครับ ทีมก็คือทีมเดิมเลยนะครับ ทีมเดิมเลยครับ เนี่ยเราก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่มันมี loop ด้วยนะให้ระวังนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ต้องติด loop อยู่ละ บอสอัดมานะครับผมเห็นไหมถ้าเกิดผมไม่กลางเนี่ยผมตายเลยเห็นไหมเพราะว่าเลเวลผมต่ำเกินไปถ้าตายนะครับผมออกทันทีนะ ออกไม่เสียอะไรนะครับแถมเข้ามาตีแบบเรื่อยๆแถมเรารู้การโจมตี pattern ของบอสด้วยเพราะว่าเขาเริ่มต้นเขาตีอใช่ไหมงั้นแปลว่าเราเริ่มต้นเราก็ต้องรีบกางโล่ให้ยูคาริให้ยูคาริรีบกางโล่ทันที ถ้าเกิดในกรณีที่บอสเข้ามาตีออเลยแล้วยังไม่มีกลางโล่มาให้หาทีมเพื่อนนะครับผมคนใดคนหนึ่งนะมารับ ulti บอสไปก่อนนะครับ นี่ รีบกดเลยเพราะบอสมันจะ ulti แล้ว
セイクレットパニッシュ。
เห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมไม่ตายแล้วเพราะเรามีโล่ยูคาริอยู่นะครับไม่งั้นถ้าไม่มีผมก็ตายไปแล้วล่ะ
プリンプリンプリンにしてあげる。行くわよ。
ที่เหลือก็รีบๆดันโล่ขึ้นมานะครับผมให้ยูคาริกลางโล่นะครับ ไม่ทันติดใบก่อน รีบกลางโล่ก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวตาย
あなたに力を。
เห็นไหมระหว่างนี้เราจะมีตัวฮิว2ตัวคอยฮิวปาร์ตี้นะครับ
大気の加護を。みんなを癒して。
นี่อัดซะเลย อีกทีหนึ่งหมันไส้
プリンにしてあげる。攻めていきましょう。
นี่แน่ ไม่ทัน เอาไหมรีบกลางเร็วรีบกลางโอเคเห็นไหมรีบกลางโล่ครับทีนี้เรามีโล่แล้วเราก็สบายใจละ หลักๆจริงๆอ่ะตัวยุยอ่ะจะเสียวเพราะว่ายุยอ่ะค่อนข้างจะตายง่ายนะครับ เห็นไหมเพราะว่าผมแค่2ดาวนะครับ
大気の加護を。セイクレットパニッシュ。
เผลอแดก <laughs> โอ้ยเผลอกินพุดดิ้งไปเลือดเต็มๆอยู่แท้ๆ
それ
รีบกลาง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 
攻めていきましょう。守ってみせる。聖なる
เวลาเหลือ8วินะครับผมน่าจะพอ ไม่รู้บอสจะกลางหรือเปล่าแต่ผมกลางไว้ก่อนโอเคนะครับบอสไม่อัดนะ เอาละครับผมก็จะรอบ2ก็เคลียร์นะครับ
次はもっとたくさんプリンを食べて。
เราก็วนไปเรื่อยๆนะครับ วนไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเข้ามาบอส ulti เลยอย่างเงี้ยเนี่ยก็เราต้องหาใครมารับซวยไว้ก่อนนะซึ่งตอนนี้เมื่อกี้บอสมันใกล้ตายแล้วแต่ว่าเขามีโอกาสมากใน turn นี้เริ่มต้นและ start ulti ใส่เรานะครับถ้าไม่ตายใส่เราเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็แค่ โดนถ้าไม่ตายเราก็หาทีมอื่นมาโดนแทนนะครับเห็นไหมปากเห็นไหมครับผม ถ้าเป็นลักษณะนี้ให้ออกทันทีนะครับ เพราะว่าตามเมื่อกี้เราก็เห็นเราลางคร่าวๆแล้วนะ ยุยเนี่ยต้อง3ดาวถึงจะดีนะแต่2ดาวก็ผ่านได้ครับผม เมื่อกี้เราก็เห็นแล้วเขาเข้ามา ulti ใส่เราทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เอาออกครับ แล้วก็ แมวมีมจ้าไปครับสู้เขาแคล คนแคล คนชอบแคลไม่ชอบสิ่งนี้
瞬殺して。
ปากเรียบร้อยครับเนี่ยแหละครับผมล้าง ulti บอสทีนี้บอสก็เข้ามาไม่ ulti ใส่เราละเพราะว่าเขาใช้ ulti ไปแล้วนะครับ
何よ、調子に乗ら。
เข้ามา นี่ครับผมแล้วก็จัดทีมเดิมไปเลยนะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับ
守ってみせる。足止めし。行くわよ。
ระหว่างนี้ก็ดูเกตไปครับ
聖なる盾よ。来ないで。おやつの時間。
เดี๋ยวเมียโกะตาย
プリンにしてあげ
เดี๋ยวเขาจะมี skill heal ให้แกแหละไม่ต้องห่วงนะครับ
止まって。
เห็นไหมมันจะฮิวให้กันเพราะว่าเรามีตัวฮิว2ตัวคอยช่วยนะครับปากไม่ตายนะครับ
みんなを癒して。
สักหนึ่งทีสิ
セイクリッドパニッシュ。
เห็นไหมครับผมเราไม่ตายแล้วแต่ก็แค่ครั้งเหลืองนะ
それ。おやつの聖なる盾よ。
พุดดิ้งเลยครับหมั่นไส้กินซะเลย บอสจันติมาแล้วครับ เห็นไหมเราไม่ตายเราก็ฮิวสู้ครับ เนี่ยคือขณะผมกลางโล่ยูคาเลียยุยผมยังหวิดตายเลยนะเนี่ยอ้าวเมียโกะตายถ้าเมียโกะตายต้องออกนะครับ เมียโกะตายต้องออกนะครับเพราะว่าห้ามตายนะ ความจริงตายก็ได้แหละเอาจูนเข้ามาแทงแทนได้แต่ใช้เมียโกะไปเลยด้วยกันเพราะฟอร์มมันฟอร์มมาทีมเดียวกันนะครับ เมื่อกี้พลาดท่านะครับผมเมียโกะพลาดท่าตายไปซะได้นะครับ ถ้าออกนี่ก็คือออกไปเลยนะตัวไหนตายก็ออกไปแล้วค่อยๆฟอร์มทีมมาเรื่อยๆมันจะดีกว่า
頑張るね。みんなのお姉ちゃんだよ。止まって。
เนี่ยเราก็ค่อยๆดูเช็คเลือกเอานะครับ
聖なる盾よ。
กางโล่ให้เรียบร้อยนะครับ
みんなのお姉ちゃんだよ。
บอสจันติมาแล้วนะ
止まって。
เห็นไหมครับเราก็ฮิวสู้ไป แล้วเมื่อกี้เมียโกะเราพลาดท่าตายได้ไงวะเนี่ย สักหนึ่งทีสิ
セイクリッドパニッシュ。おやつの時間なの。止まって。みんなの
กางโล่นะครับผมยูคาริครับ
来ないで。
ปึง
守ってみせる時間なの。それ。攻めてい
ดูเวลาด้วยนะครับ
み
แล้วก็ฮิวสู้ครับ
んなを癒して。プリンプリンプリンにしてあげ。セイクリッドパニッシュ。でもやれるよ。聖なる盾よ。あなたの力を。来ないで。
เนี่ยก่อนบอสมันจะติมันจะเตือนเรามันจะกลางมันจะใบ้เราก่อนนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็อันติมานะ
足止めします。
อ้าวชิบหายแล้วโล่หายปลื้ดเห็นไหมครับผมถ้าเรา โอ้หมดเวลาด้วย ชิบหายแล้วมาจังหวะโอ้ย สวยแล้ว
今日は反省会ね。
วายแย่แล้ว โอ้โหแล้วอันติหมดเวลาพอดีตายห่าแล้วครับงานนี้ เอาละมึงยุยหายนะครับ ตายหาละ ถ้าทางผมอาจจะไม่ผ่านรอบนี้แล้วนะครับผมเพราะว่า ยุยตายนะครับผมพอยุยตายขึ้นมาเนี่ย step อาจจะพลาดนะครับผมเดี๋ยวอาจจะต้องมีการ rerun คลิปใหม่นะพอตายปุ๊บแล้วหมดเวลาปั๊บเนี่ยคือเราแก้อะไรไม่ทันแล้วไงเพราะถ้าเกิดตายปุ๊บเรากดออกก็ยังพอทันนะครับประมาณนี้นะ มันก็จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เป็นบางครั้งบางครานะครับผมพอแต่ถ้าเกิดเราไม่มีอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากละ นะ ก็อาจต้องเอาสนับสนุนออกนะครับผมแล้วก็ เอาคนอื่นไม่ได้ด้วยนะครับผมเพราะเราจ้างไปแล้วนะครับ นะเพราะเราจ้างไปแล้วเราไม่สามารถเอาคนอื่นแทนได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อควรระวังกันละกันนะที่เหลือเราไม่มีอะไรนะครับผมแค่พยายามทำ step เดิมของผมไปเรื่อยๆแค่นี้ก็ผ่านแล้วนะแต่ถ้าเกิดเจออย่างนี้เข้าไปก็คือจบเฮนะครับ ลำบากเลย แล้วบอสมันตีได้วันละครั้งด้วยแหละ <laughs> หลักๆจริงๆอ่ะถ้าอยากให้สบายจริงๆอ่ะต้องอัพยุยขึ้นมาเพราะว่ายุยเป็นจุดอ่อนของทีมผมเลยนะครับเราต้องอัพยุยขึ้นมา3ดาวถ้าอัพยุยขึ้นมา 3ดาวก็สบายครับ
あなたに力。プリンプリンプリンにしてやるの。テンペストブレード。あなたに力を、聖なる盾よ。それ。
เพราะเราไม่สามารถทน ulti บอสไหวไง
大気の加護を。
ต้องรอลุ้นแล้วนะครับตอนนี้
守るよ。
แบอีก
テンペストブレード。任せて。
เดี๋ยวต่อไปชิกะมันจะตายตามไง
プリンに
เพราะว่าหิวไม่ทันนะครับหลักๆเลย
セイクリッドパニッシュ。
รอลุ้นกันหน่อยนะครับ
聖なる盾よ。やれるよ。攻めていきましょう。お姉ちゃんだよ。テンペストブレード。あなた。あとはお願いします。今度取り付いてやるの。
นี่แหละ ครับผม ถ้ายุยตายเนี่ยมันจะเกิดผลเหตุผลนี้นะ
次はもっとたくさんプリンを
อ่าฮะ ทีนี้ละงานเข้าแล้วครับ มา แล้วก็ รู้สึกจะเลือกสนับสนุนได้เพิ่มนะครับผมออกไม่ได้นะคือหมดแล้วนะครับตอนนี้เราต้องลุ้นเอาแล้วนะว่าผมจะสามารถตีบอสได้ตายก่อนหรือเปล่านะครับ หรือเราจะไปก่อนนะ ต้องลุ้นเลยนะครับผมตอนนี้ ถ้ายุยตายนี่คืองานเข้านะครับ บอสก็ใกล้ตายแล้วอีกนิดนึงครับมาวัดกันนะครับ
エリコにお任せを。
試練にインフェルノシールド。生かしておけません。
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
負けられない。
อีกนิดนึง โอ้โห ทัน เกือบไปแล้วครับผม ก็ถือว่า ผ่านนะครับ ก็พยายามนะครับผมรักษาสมดุลของ ยุยนะครับผมกับจิกะเข้าไว้นะ ถ้าเรารักษาได้เรื่อยๆนี่ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผนและมันก็จะง่ายนะครับผมแต่ถ้าเกิด รักษาไม่ได้นี่คือเรียกว่างานเข้านะครับผมโอเคผมวันนี้นะครับผม HotspringCat นะครับก็จะมารีวิวเพียงแค่นี้ มีทั้งจุดผิดพลาดให้แนะนำอีกต่างหากนะถือว่าเป็นคลิปที่ดีมากนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดพลาดแล้วทำยังไงนะครับก็ทำใจนะครับผมต้องเสี่ยงเอาแล้วนะ หลักๆของเราไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็คือต้องพยายามดันตัวละครนะครับผมตัวยุยเนี่ยถ้าเป็นไปได้ขึ้น3ดาวจะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับอย่าลืมอัพของ rank 7มาด้วยนะครับแล้วก็จิกะครับตัวจิกะนะครับผมก็เป็นไปได้เนี่ยคืออัพของ rank 7ก็ถือว่าสบายแล้วนะส่วนที่เหลือนะครับผมก็อยู่ตัวมิยาโกะนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะแต่เป็นไปได้ควรจะอัพของให้ถึง rank 7นะครับผมอัพดาวเต็มด้วยเพราะว่ามิยาโกะต้องยืนแท้งข้างหน้าถ้าเกิดมิยาโกะไม่ถึกพออาจจะส่งผลต่อปาร์ตี้ตามมาได้นะครับ ส่วนยูคารินี่ตัวเขาไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะเพราะว่า2ดาวก็สบายเพราะว่ายูคาริไม่ได้เป็นตัวที่รับ damage จริงๆจังแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็แค่ค่อยๆกางโล่ไปเรื่อยๆคอย control รักษาความสมดุลของยูคาริให้ดีนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะที่เหลือก็เอามาโฮมาหรือจะเอาตัวของชิซุรุมาช่วยทำ damage ก็ได้ครับวันนี้ผมรีวิวไปแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
君が大人になった時のために飲み物を一本作っておこうか。その日が来たら二人で一緒にお祝いしながら飲みましょう。